สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่มักงัวมักควายครับ มื้อนี้ ได้มาเบิ่งควายอีสร้างครับ อีสร้างตัวที่มานางลางอยู่แตะก่อนๆน่ะ มื้อนี้ออกแล้ว เป็นตัวแม่อย่างดีครับ สมกับการ ตั้งแก่ไว้อยู่ ก็ ปรากฏว่าตัวใหญ่เติบ ทรงตัวใหญ่แข็งแรงดีอยู่ เดี๋ยวครับสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นะครับ เห็นบ่นั่นน่ะเขากำลังสิลุกอู้ บ่ได้แข็งแรงจะฟ้าวลูกบักหลาเอ้ยอีหลาเอ้ย พี่สร้างอย่าให้เด้อ อย่าห่วง หมานอยู่ดอกครับมื้อนี้ ในลูกสาว สมกับความตั้งใจอยู่ครับ ต้องการอยากให้ลูกตัวแม่ ก็ได้แท้ๆ พอเขากับเงินอุทัย แต่เบิ่งมัน ให้เขาลุกขึ้นก่อน ลุกขึ้นก่อนให้ย่างแล้วเบิ่งก่อนที่รู้จังว่าตัวน้อยตัวใหญ่ ก็เดี๋ยวเบิ่งทรงก็ แข้งขาก็พอใช้ได้อยู่ครับ แข้งขาใหญ่ขายาวดีอยู่ อันนั้นเป็นพี่สาวเขา กล้วย นะครับปรากฏว่าเลยกำหนดมาตั้งแต่วันที่18เมื่อนี้วันที่1วันที่2ตุลา เลยมาตั้งแต่วันที่18กันยาครับเลยกำหนดมา ปรากฏว่าเป็นตัวแม่ ก็รู้สึกว่า ดีใจ เจ้าของครับที่ได้ลูกสาว เอาละครับให้ เขาลุกย่างสักก่อน จังค่อยที่ได้เบิ่งชัดๆ เนี่ยครับลูกเจ้าสร้างที่ ลูกกินนมแล้วป่ะเนี่ย ลูกกินนมตัวบๆแล้ว แสดงว่าเขาแข็งแรงเติบ ได้กินนม เหลียงภายใน บ่โดนครับหลังจากเขาลุกขึ้นเขาได้กินนมเหลียงเขาก็จะมีร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานหลาย หลังจากได้กินนมเหลียงของแม่ ถ้าควายน้อยเกิดมาบ่ค่อยได้กินนมเหลียงที่แรกเนี่ยมัน เพิ่นว่ามันบ่แข็งแรงว่าท่านเพิ่นว่า นะครับแม่เขาก็คือเจ้าสร้าง ลูก ก็จักสิชื่อว่าจั่งใด นะครับ หลังจากเกิดมา มื้อนี้วันที่ 2 ตุลา 2565 ได้ทายาทมาอีกใหม่ตัวหนึ่ง คือตัวแม่ครับ แต่พี่สาวของเขาที่ซื้อติดมานี่ก็ตัวแม่คือกันนะครับ นอนนี่เนี่ยคือเจ้ากล้วย ลูกเจ้ากล้วย พ่อเขาชื่อเจ้ากล้วย ตัวที่ยืนกินหญ้าอยู่นั่นก็ชื่อแม่หงครับ นั่นก็ทับไปแล้ว ยังบ่ฮอดกำหนดคลอดเทื่อ ครับ ตัวนอนอยู่นั่นก็เป็นแม่สาว ลูกเงินอุทัยกันละครับ ตัวนี้ก็ได้ เอาลุก ลุก ลุกโซตัวละ ลุกดู ลุกโซโตตัวเร็วๆๆ ให้เพิ่นเบิ่ง นี่ครับ ตัวนี้คือลูกเงินอุทัยคือกัน แต่ว่าคนละแม่ เราพ่อเดียวกัน ตัวนี้ตัวหนึ่ง ลุก ลุกขึ้นเร็วๆๆ เพชรชมพู เอาลุก เอ้า นอนเนี่ย นอนคักนอนแน่แท้ บ่อยากออกกล้องหรือ เฮ้ย นี่ครับ นี่ก็ตัวหนึ่ง แม่นาง เต้าพ่อเขาก็จำบ่ได้ จักว่าตัวใด ครับ มีสี่ห้าตัว ตัวที่หกก็เกิดมามื้อนี้แหละ นะครับ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง พอได้เห็นเล่นครับ สำหรับคนมักควาย เนี่ยครับ อันนี้เจ้ากล้วย พี่สาวของตัวเกิดใหม่มื้อนี้ล่ะ อากาศมันครึ้มๆ แน่แล้วครับเด้อ ส่วนทายาทตัวเกิดใหม่กินนมมันบ่ทันเซาอยู่พุ้นน่ะ น้ำตวบๆ อยู่ คือสิหิวหลายว่า เกิดมาใหม่ อิ่มไปละอิ่มไป เอาลมซ้ำซะ ดูดนมยังคักเลย คือสิหิวหลาย ให้ลากินให้อิ่มเด้อได้ไปนอน ถ้าเขากินนมอิ่มแล้วเขาก็สินอนครับปัญภาษาค่อยหน่อย นอนหิวพุ่นละเขายังให้ลุกขึ้นหากินไหม คันถ้าเขาได้กินแล้วเที่ยนึงสิ บ่ยาก แสดงว่าเขาแข็งแรงเขาจะหากินเองต่อไป นั่นแหละครับคลิปนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ชอบเบิ่งงัวเบิ่งควายครับ มักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือกัน ฝากกดติดตามครับ กดกระดิ่ง ครับ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผู้ที่เฮ็ดคลิป ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ